ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆ ได้นะครับ หรือช่องทางไลน์นะครับ QR code นะครับ ที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ สามารถสแกน QR code นะครับ มาสั่งซื้อในไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บนะครับ ไซส์เล็กนะครับ พกใส่กระเป๋าใส่ย่ามนะครับ มีดซอยกัญของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.4 นะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ด้ามจับนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้รักนะครับ กันมีดเป็นในส่วนของตัวทองเหลืองนะครับ สวยงามนะครับ คมกริบนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ ใส่กระเป๋าใส่ย่ามนะครับ พกไว้นะครับ ใช้แล่ใช้เฉือนใช้หั่นนะครับ ฟันกิ่งไม้เล็ก ๆ ได้นะครับ หรือพกไว้ป้องกันตัวได้ครับ เล่มนี้นะครับยังโสดยังว่างอยู่นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับ หรือถ้าไม่ทันก็สามารถสั่งจองไว้ได้นะครับ สวยงามนะครับ ฝักไม้นะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้รักนะครับ ทั้งด้ามทั้งปลอกเลยนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้รักนะครับ แน่นนะครับ ไม่หลุดนะครับ สวยงามนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ